สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆทุกๆคนนะครับผมก็มาพบกับบ่าวหลองในคลิปที่2นะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับผมเมื่อประจำวันที่5นะครับเดือน11 2565นะครับคลิปนี้ก็มัดรวม3นอยนะครับผม ในโค้งสุดท้ายเราจะเป็นในสูตรมัดรวมนะครับเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ เมื่อวานนี้ของเรามาดูนะครับว่าเข้าตัวไหนบ้างนะครับพี่ๆ ก็เข้าไปในตัวเน้น1คู่นะครับเมื่อวานนี้เนาะเข้าไปในตัวเน้น1คู่นะครับเมื่อวานนี้ผมให้วิ่ง8รูด1ไปนะครับ ก็ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม284กับ27นะครับ ก็สำหรับ284 84 84ไม่มีนะครับพี่ๆแต่ถ้าเกิดใคร จับเลขในตารางเนี่ย นะครับมาทั้ง27เนาะมาทั้ง27ด้วยนะครับเนาะนะครับแต่84เราไม่มีนะครับเนาะ ในตารางนะครับ ส่วนในรอบพิเศษนะครับผม302กับ40นะครับของเราให้8กับ1นะครับไม่มีนะครับพี่ แต่ถ้าเกิดใครนะครับจับเลขในตารางนะครับก็เข้าไปที่02นะครับ ผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับพี่ก็ไม่ต้องตามผมในที่ผมจับคู่ให้ก็ได้นะครับเนาะ ถ้าใครชอบแบบเลขเด่นในตารางเนี่ยลองวิเคราะห์ดูในตารางได้นะครับพี่ก็ถือว่ามาดีอยู่นะครับในเลขตารางนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับ371กับ07นะครับผมเนี่ย ถ้าเกิดใครจับในตารางเนี่ยพี่ๆมาทั้ง007เนาะทั้ง71นะครับผมแต่ของเรามาเข้าวิ่งรูดที่1นะครับแล้วก็17เน้นๆนะครับ ในเลขบนเนาะรอบปกตินะครับก็ถือว่าได้เฮกันนะครับผมเนาะ ส่วนในรอบ VIP นะครับ656กับ44นะครับในรอบ VIP นี่หลุดไปนะครับสรุปแล้ว ในโค้งสุดท้ายนะครับก็มาใน1คู่เน้นๆนะครับวิ่งรูดที่1นะครับ8นี้8ไม่มานะครับเมื่อวานนี้ต้องขอโทษนะครับผมเนาะ แต่ถ้าเกิดใครนะครับจับเลขในตารางนะครับมาทั้งบนทั้งล่างในรอบปกตินะครับ เรามาดูเลขเรานะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับพี่0เมื่อวานนี้มาเนาะ2นี้มานะครับ1นี้มา7นี้มานะครับไม่มาแต่9กับ8นะครับพี่ในตารางเนาะมา4หลุด2นะครับสลับเลขเด่นนะครับ ก็ต้องกลับขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับ มีโชคก็คอมเมนต์เข้ามาบอกแอดเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับผมเนาะชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับผม ทางช่องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับพี่ๆนะครับที่นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับผมเนาะก็ใครที่กำลังหาบ้านใหม่นะครับก็แอดก็ฝากสลับบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆสลับบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็เข้าไปจิ้มลิงก์ดูได้นะครับสลับใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวแอดจะลงไว้นะครับผมเนาะ ก็เลขเด่นตารางใน วันนี้นะครับวันเสาร์นะครับวันที่5เนาะ ผมให้ไปที่เลข6นะครับ เลข7เลข0นะครับ เลข5เลข1นะครับผมแล้วก็ เลข3นะครับ ก็มี1มี7มี3มี6มี5มี0นะครับ ส่วนนะครับผม สำหรับจับคู่นะครับจับคู่ในตัวเด่นแล้วก็ตัววิ่งลูดนะครับวันนี้ ผมให้ไปที่ วิ่งไปที่5นะครับพี่ๆลูดไปที่6นะครับวิ่ง5ลูด6นะครับพี่ๆ ก็ สำหรับนะครับ4คู่เด่นนะครับวิ่ง5นะครับก็จะมี50นะครับ51 53แล้วก็57นะครับ ส่วน เด่น6ก็จะมี60นะครับ61 65แล้วก็67นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวเน้นนะครับตัวเน้น วันนี้ก็มา7 7 1 1 7เนาะในตัวเน้นนะครับวันนี้ผมให้ไป ที่นะครับ15นะครับผม57 60 65นะครับพี่ๆเนาะ51 57 60 65นะครับสลับตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ส่วนในเลข3ตัวนะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงให้เนาะต้องขอโทษด้วยนะครับวันนี้เลข3ตัว 3 ตัววันนี้ผมให้ไปที่เลข3นะครับพี่ๆให้ไปที่เลข3นะครับก็จะเป็น357นะครับผม360นะครับ นี่เลยนะครับก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆวิ่ง5รูด6นะครับผม หรือว่าใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับเนาะไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับก็มองในเลขตารางได้นะครับอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับเนาะเนี่ยก็มีอาจจะมี73นะครับหรือว่า71 70นะครับประมาณนี้หรือว่า30เนาะนะครับผม31ประมาณนี้ ครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่เนาะ ไอนิดหนึ่งนะครับไอนิดหนึ่งนะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ขอให้เฮงๆนะครับรวยๆกันทุกคนนะครับผมเนาะ ก็ก่อนออกไปนะครับพี่ผมก็ฝากบ้านนะครับบ้านในช่องสนับสนุนด้วยนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆผู้สนับสนุนของช่องแนวทางหวยลาวบ่าวหลองนะครับก็ใครที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับผมเนาะก็ หรือว่าต้องการหาบ้านใหม่นะครับเนาะบ้านเก่าอาจจะไม่มีดวงไม่เฮงไม่ปังนะครับก็ลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆก็มีพี่ๆหลายท่านเลยนะครับเนาะที่คอมเมนต์เข้ามาว่านะครับเข้าไปบ้านขุมทองนาคาแล้วมีโชคลาภกันนะครับผมก็ยินดีแล้วก็ดีใจกับพี่ๆ FC ด้วยนะครับผมเนาะไม่ว่าจะได้แนวทางมาจากไหนก็ช่างนะครับเนาะไม่ได้ว่าจะตามแนวทางของบ่าวหลองอย่างเดียวนะครับอาจจะได้แนวทางมา ทางอื่นนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ลองจิ้มลิงก์เข้าไปในบ้านขุมทองนาคาได้นะครับผมเนาะก็ขอให้เฮงๆนะครับรวยๆกันทุกคนนะครับผมก็ผิดพลาดประการใดนะครับผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับวันนี้วันเสาร์ผมก็ขอให้มานะครับเน้นๆตรงๆก็แล้วกันนะครับสลับแนวทางนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ